พระเดชพระคุณหลวงปู่ผางจิตตคุตโตท่านเป็นที่พึ่งและที่เคารพของเหล่าพวกกายทิพย์ อย่างเช่นภูตผีพญานาคเทวบุตรเทวดาเป็นต้น เหล่าเทวดามักจะเรียกท่านว่าหลวงพ่อน้อยสัตย์ซื่อ เพราะเหล่าเทวดาเอาเหล็กไหลของศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาวางไว้ ภายในถ้ำน้ำหนาวที่ท่านพักภาวนาอยู่ ท่านไม่เคยจะสนใจและหยิบฉวยเอาเลย ท่านเป็นศิษย์สายกรรมฐานของพระเดชพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่สำคัญยิ่งรูปหนึ่ง โดยที่พระเดชพระคุณหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนท่านได้กล่าวยกย่องว่า พระเดชพระคุณหลวงปู่ผางท่านเป็นพระประเภทเพชรน้ำหนึ่งนั่นเอง เมื่อครั้งที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ผางจิตตคุตโตได้เดินทางไปปักกลดภาวนาที่ราวป่าแห่งหนึ่ง บริเวณลานหินใต้ต้นไม้ คืนแรกก็ปกติไม่มีอะไรตกคืนที่สอง ขณะที่กำลังเดินจงกรมอยู่ ท่านสังเกตเห็นว่าบรรยากาศมันเงียบผิดปกติจึงเริ่มระวังตัว ทันใดนั่นเองท่านก็ต้องขนลุกไปทั้งตัวเมื่อได้ยินเสียงดังแกรกมันคืองูใหญ่ตัวเท่าต้นขาที่กำลังเลื้อยเข้าไปในรูหินซึ่งอยู่ใกล้ๆกับที่ท่านพักอยู่นั่นเอง ท่านนึกในใจว่าเจอเจ้าถิ่นเข้าให้แล้วไหมล่ะหรือว่าเราปักกลดขวางทางนี่นะแต่ตัดสินใจดั้นด้นมาถึงนี่แล้วต้องลองกันสักตั้งให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย พอตกคืนที่สามพระเดชพระคุณหลวงปู่ผางกำลังเดินจงกรมอยู่ ก็ได้ยินเสียงผิดปกติอีกครั้งและคิดว่าคงจะเป็นเสียงของงูตัวเมื่อวานนี้แน่ๆเสียงสิ่งมีชีวิตลากเลื้อยบนใบไม้ค่อยๆใกล้เข้ามาพระเดชพระคุณหลวงปู่ผางเริ่มรู้ตัวว่าอะไรจะเกิดขึ้น จึงได้นั่งลงข้างกลดสงบนิ่งจนระงับความตื่นเต้นไว้ได้ แล้วกำหนดจิตถามตัวเองว่ากลัวงูยักษ์ตัวนี้หรือไม่ ใจก็ตอบตัวเองว่าไม่กลัวจึงได้กำหนดจิตแผ่เมตตาให้มัน และแล้วเมื่องูใหญ่เลื้อยมาอยู่ตรงหน้าหลวงปู่ผาง พร้อมทั้งอ้าปากกว้างแลบลิ้นแผลบๆทำท่าเหมือนจะกินท่านเป็นอาหารอยู่นั้น ท่านจึงพูดกับมันว่า ถ้าจะกินเราต้องกินให้หมดทั้งบริขาร กลดบาตรจีวรต้องกินเข้าไปให้หมดอย่าให้เหลือ เรายอมตายแล้วสละหมดแล้วทุกอย่างแม้แต่ชีวิตของเรา วินาทีนี้จิตของหลวงปู่ผางตั้งมั่นหนักแน่นเหมือนหิน และมีสติอยู่กับตัวตลอดเวลา